เอ๊ะมื้อนี้ลุงสันเฮ็ดหยังเนาะมื้อนี้พาทีมงานเฮ็ดหยังเนาะ ลุงสัน คุณวิชาญทำอะไรครับวันนี้ ไม่ใช่มุงหลังคาเหรอ
ฮู้บ่น้อนางอ้ายแอบแต่งตั้งเจ้าเป็นแรงใจ
เราพูดนั้นเสียแดงๆโอเล่
เก็บรอยยิ้มมาซ่อนไว้ที่ซิมการ์ดใจเติมไฟให้ฝัน
เฮ็ดยัง แล้วว่าเราเนี่ย
เช่าห้องข้างซอยคอยรถเมล์ที่ป้ายเดียวกัน
ฝนก็ยังสิมาแล้วเนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วเนาะบัดนี้
อ้ายรู้มาว่าสองเฮานั้น มีส่วนคล้ายกันคือฝันเปื้อนฝุ่น
อ๋อโอเล่นี่เฮ็ดเหล็กน้ำหนาว่าเถอะ
ทุ่มแรงเป็นทุนอยู่แบบต้องลุ้นทุกเดือนทุกวัน
แต่ไฟมุ่งกับมุ่งน้ำก้นเนาะ ฝนก็
กี่หวังก็พังอย่างนั้นภาพฝันนับวันรอการสิ้นสูญ จึงอยากชวนเจ้านำฝันสองเรามาร่วมลงทุน สร้างหวังบนทางสายฝุ่นเอาใจคำจุนลุ้น
ลงไปนอก
ลุยงานหนัก ให้น้องเป็นหา อายอาสาเป็นแห อายเป็นคนหาเจ้าคอยเก็บแบ่งสร้างฝันด้วยแรงที่อุ้มด้วยรัก เห็นดีนำบ่หรือมีแล้วบ่คนที่เจ้าหา ส่งยิ้มแทนการรับปาก ก็ได้เด้อถ้าอายกัน ตกลงบ่นางถ้าอายแต่งตั้งเจ้าเป็นหวานใจ หายความคิดนี้ฝากไว้เป็นการบ้านใจให้ลองช่วยฝัน อย่าตัวกันเด้อถ้าน้องมีคนใช้ในฝัน
หลายกว่าเมื่อวานนี้วันหนึ่ง
แต่ถ้าน้องเห็นงามตามนั้น เรามาสร้างฝันร่วมกันเด้อ นา
อ๋อวันที่สิบเก้านะเดือนหก
อืมสิบ
มีนาหน้า
สิบเก้าทั้งวันเลยหรือเปล่า สิบเก้าทั้งวันเลยหรือเปล่า
เพราะว่ามันเลยหวยไม่ได้บอกนะ สามสี่วันแล้ว เย็นนี้เราได้เมนูอะไรคุณพิสาร
ลาบเป็ดเบเบอรี่เหมือนเดิม
อ๋อหลังจากเลิกงานใช่ไหม
หลังจากเลิกงานแหลดร่วมลมตก
ให้น้องเป็นหา อายอาสาเป็นแห
อะไร
อ้ายเป็นคนหาเจ้าคอยเก็บแรงสร้างฝันด้วยแรงที่อุ้มด้วยรัก เห็นดีนำบ่หรือมีแล้วบ่คนที่เจ้าหา
ครับทีนี้หลังจากว่างจาก ลำเลียงวัสดุให้ทีมงาน เราก็จะมาดูเชฟวิสันเรา
ส่งยิ้มแทนการรับปา
นะครับ อ่า
ก
ครับคุณวิสันกำลังทำอะไรครับ
ก็ได้เด้อถ้าอาย
ไม่ใช่หลายอย่าง
อันนั้นคืออะไรครับ
กัน
อันนี้คือการรับมีด
ตกลงบ่
ได้ประโยชน์จาก
อันนั้นมันไหเหล้านะท่าน
นางถ้าอาย
อ่าจาก
ถ้าไหเหล้าแตกแล้วทำไงท่าน
แต่งตั้งเจ้า
ไม่ไม่แตกรุ่นนี้รุ่นนี้ทนได้
เป็นหวานใจ
สีรุ่นนี้สีทนได้
หายความคิดนี้ฝากไว้เป็นการบ้านใจ
วันนี้เมนูอะไรท่าน
ให้ลองช่วยฝัน
เมนูวันนี้เป็นเมนูลาบ
อ๋อลาบ
ลาบ จิ้ม
อย่า
ก้อย
จุ่มก้อยซอยแซ่
ตัวกันเด้อถ้าน้อง
ลาวๆนี้โดย
โอ้
มีคน
ประมาณ
ท่านทำสุกมาป่ะเนี่ย
ชาย ในฝันแต่ถ้าน้อง
อันนี้แจ่วอะไรครับ
นี่เจียวเพี้ย
เห็นงามตามนั้น
อ๋อแจ่ว
ใส่ดีสีคมๆอำลำเลยได้แค่
เรามาสร้างฝัน
อ๋อ
ช่วยกันเด้อ
ถ้ามองผ่านจากคนกรุงเทพเขาเข้ามากระเม่นอยู่กับอ่า เอ่อปรุงอาหารนะครับกับแก้มนะครับ ข้างข้างเขียงของเขาก็จะมีตัวนี้ฮะ อันนั้นคืออะไรไหอะไรท่าน
นี่คืออู่อู่อู่มาจากสาวเรนู
อ๋อครับ
สาวเรนูเขาให้เขาจัดให้มา
โน่น